อยู่กับเมืองนอกเนี่ยพี่สาวผู้เนี่ยฮู้ดี คืออยู่เบื้องหลังว่าซั่นเถาะถึงเวลาแล้วผักกาดหอมก็อยากสิ สิมาเปิดเผยให้พี่น้องได้เบิ่งว่านี่เรื่องราวที่ผักกาดหอมเว้าไปนะมัน
เนี่ย
มันเป็นเรื่องจริง กว่าที่หนูสิมาถึงมื้อนี้มันบ่ง่ายเลยเนาะพี่น้อยเนาะ
อืม
สิบกว่าปีที่เฮาอยู่นำกันเราเรียนโรงเรียนด้วยกันโรงเรียนเอฟซูฟีนะคะ
ก็หอมจะเรียนเป็นพี่ก็ บ่ได้หยังแล้วซุมื้อนี้เฮ็ดหยังก็มีแต่เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่าง ขนาดบ่ได้เรียนบ่ได้หยังมาหาที่แบบคนมีพรสวรรค์
น้ำบลูเบอร์รี่จ้าบลูเบอร์รี่ซับ
อืม
ต้มไว้รอพี่สาวสุดที่รักจ้ะ
อืมขอบคุณหลายๆได้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
อืม
สวัสดีจ้าอ่ะพี่หน่อยทักทาย
อ้ายหวัดดีคือกันจ้า <laughs> มา
สส
มาเยี่ยมน้องสาวมื้อนี้
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อพี่สาวกับพี่อ้ายมาเยี่ยมเยือนจ้าพี่น้อยเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆที่ดูแลน้องอยู่บ้านเดิมเนาะพี่อ้ายเพิ่นเดิน
หาเนาะ อืม อืม
ชมสวนกับ คุเลมโบจ้ะ อันนี้เป็นน้ำบลูเบอร์รี่นะคะ
นี่ค่ะโอ้ย
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพจ้ะ
แซ่บ เอาชวนกันจักหน่อย
ปิ้งสกลหักเอื่อยเด้อ
<laughs> บ่ฮักบ่มาไกลบัดนี้เด้
แม่นอยู่จ้ะ
อืม คิดฮอดตลอดแหละมันไกลกันคนเฮา
แม่นอยู่จ้ะดีใจหลาย กินอาหารเช้าบ่ลงเลยพี่
เอากิน กินกินกิน
มื้อนี้ก็ดีใจหลายหลายจ้ะพี่น้อง เอื่อยฮักเอื่อยแพง มาเที่ยวหา เออ เว้าบ่ออกไหมพี่ปกติก็เว้าหลายอยู่เด้ <laughs> จ้ะพี่น้องเอ้ยดีใจหลายจ้ะ
ดีใจคือกันเด้อได้มาพ้อน้องโดนแล้วหลายปีแล้วสองปี
จ้ะสองปี
สามปีเนาะสองปีสามปี
จ้ะ
บ่ได้มาพ้อกัน
คิดคิดพ่อตอนที่อันที่หนูไปอยู่บ้านเช่าที่พี่น้อยกับพี่ไอายเอาถ้วยซ้ำไปฝากเอานั่นเอานี่ไปให้เนาะจ้ะ
เอาเอา อืม
เอ่อคนไล่
ซอยกันล่ะคนเฮา
คนไล่ที่พัก <laughs> บัดที่นี่ ปลื้มใจร้ายหิมะตกเนาะพี่กับพากันไปฮับ หนูน่ะไปฮับผักกาดหอมน่ะมาหาซื้อกับข้าวกับ
อืม
ปลาไปตุนไว้
อืม
นึกถึงตอน
เนี่ย
ที่ประทับใจหลายๆนะพี่น้อย
อืม
ตอนที่อัน หนีออกจาก บ้านหมองเก่าเนาะหนูก็ไปย่างป่าหลงค่ะพี่น้อยแบกถุงผ้าได้หลงทาง
อืม
ดึกแล้วเด้เนาะมื้อนั้นนะ
อืม ตีหนึ่งบ่ละเกือบตีหนึ่ง
ตีหนึ่งพี่น้องตั้งใจว่าหนีออกจากหมองนั่นไปแล้วก็ บ่รบกวนเอื้อย บ่รบกวนเอื้อยว่า ให้มาฮับ หนูในเด้อที่บ้านยังนะคือว่าดันด้นไปว่าซั่นเถาะเฮาบ่ได้อยู่กันเมืองเดียวเนาะบ่ได้อยู่บ้านเดียวกัน บ่ได้อยู่อันหม่องเดียวกัน ย่างลัดป่าไป หลงได้บัดเนี่ยเนาะพี่น้อยหลงอัน วนสนามกอล์ฟนะ
อืม
ตัดสินใจโทรหาพี่น้อยพี่น้อยหนูหนีออกจากหม่องนั้นมาเด้อแบกถุงผ้ามาหลงหนูก็ย่านแต่อันว่าควายป่ามันขวิดนะมันมืดนะ
เออ
มองเห็นอัน สนามป้ายสนามกอล์ฟหรือป้ายน้ำมัน
อืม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 ป่านมันพริมพริมพริม
ป้ายน้ำมันพี่พิมพ์อีหยังนั่นนะ
เออ
พี่อ้ายกับเอื้อยขับรถไปฮับเอาพี่น้องเอ้ยตีหนึ่งเที่ยงคืนพี่ก็ใส่สุดนอนกันมา ดีใจหลาย ย่าง ออกมาจากหมองเดิมก็คิดว่ามันสิพ้นเนาะพ่อเขาคูว่า เธอต้องกลับมาภายในวันจันทร์ไม่งั้น ฉันจะปลดเธอออกจากบ้านเลขที่ฉันเธอจะเป็นอัน
เออ
โรบินฮูดเนาะ <laughs> ย่าน
เออ
กลับไปคือเก่าพี่น้อยพี่น้องเอ้ยนี่ละเว้าต้นนานี่ละค่ะบางเรื่องเล่าเฮาเราไปแล้วกะ นี่
ทางเถอะมันผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
ซุมื้อนี้เราก็มีความสุข สำบาย
มีความสุขหลายพี่น้อย
อืมมีความสุขคนคิดดีทำดีมันก็ได้ดีแหละล่ะ
สาธุพี่น้อย
อืม
มองนี่แหละพี่
ไปกินกิน มาคือทอดแล้ว
ที่หนูย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า
อืม
พูดดีคิดดีทำดีได้ดีมันมีจริงเนาะพี่น้อยเนาะ
อืม มันมีคนเฮาน่ะ
นี่แหละพี่ พี่เขาสียืนยันได้จ้ะพี่น้องยืนยันได้ว่าคำเนี้ยมันเป็นจริง ได้ยินจากปากพี่น้อย กว่าสิมาฮอดมื้อนี้มันมันบ่ง่ายเลยเนาะพี่น้อยเนาะ
อืม มันต้องมีแหละแต่มันอาจจะบางทีมันอาจสิช้า
จ้ะแม่นอยู่หนู
มันมันก็อยู่นำ จังหวะคนเฮาเนาะ
หนูก็บอกทุกคนอยู่ว่าพูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดีมีจริงค่ะ
มีมีแหละ
ยิ่งทำดีต่อบุพการี
อืม
ต้องได้ดีมีจริง
อืม หอมก็เฮ็ดดีเฮ็ดเลี้ยงแม่เลี้ยง
เนาะ
หยังเนาะพูดถึง
จ้ะ
หยังก็บ่ได้
คำว่าแม่นี่มันอยู่กับหนูตลอดพี่น้อยก็ฮู้เนาะ
อ่า จ้ะ
คบกันมาสิบกว่าปีเนาะพี่น้อยเฮาไปฮู้จักกันในในโรงเรียนเอฟโซฟีตอนนั้นเฮาก็ซื้อมอเตอร์ไซค์น้อยก็ซื้อนำกัน
อืม เพิ่นอยู่ข้างนอก อืม อืม
มีพี่สาวผู้นี้แหละที่ฮู้ ชีวิตมากมาย แล้วก็เรื่องเรือเนาะแฟนคลับก็สิฮู้ว่าพี่น้อยที่หนูเอาเรือไปใส่อยู่ใน ในน้ำนั่น
อืม
ก็เป็นเรือของพี่น้อยกับคุณลุงโทรี่นี่แหละ คุณลุงโทรี่น่าฮักมากและพี่น้อยก็มีวาสนาเพิ่นบ่ได้ลำบากคือผักกาดหอมจ้ะ
เออเอาไว้ ไหน ธรรมดาละตู้เร่
วน
เอาคือจังเขามานี่แล้วถือแล้วเอามายืน
ฝรั่งเขาใจอย่างเงี้ยพี่น้อย เขาสิพากันเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
เออ เออเออ
พากันเบิ่งฮอดห้องนวดห้องนอนห้องหยังเบิดหนูว่ามื้อนี้อย่าเบิ่งห้องนอนฉันเด้อ
อืม
<laughs> เออพี่น้อยมาเที่ยวหน้ามานอนนำน้องเด้อน้องก็มีห้อง
จ้าอืม
เออมานอนมาพักผ่อน
เอาไว้มีโอกาสมีก็
สิเว้าถึงพี่น้อยเนาะพี่น้อยมีวาสนาดี
โด
คุณลุงโทรีนี่ฮักพี่น้อยหลาย
ย
กะแล้วก็เรื่องเล่าอีหยังนี่กะพี่น้อยนี่สิฮู้หลายกว่าทุกคนเพราะว่าสนิทกันเนาะ
อืม
หนูภูมิใจพี่น้อยมากที่สุด ที่สุดที่สุดหลายหลายหลายเรื่องเล่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ว่า หนูเอาเรือไปลอยแล้ว คุณลุงโทรีเนี่ย เพิ่นไปตกปลากับหนูนะ
อืม
พี่น้อยก็บ่ได้ไปนำพี่น้อยบอกไปเป็นเพื่อนไอ้หอมมันแดมันอยู่ในเรือเนาะพี่น้อยนี่บ่สอบ
อืม
เขาป่าเขาดงดอกเพิ่นเพิ่นเป็นคุณนายตัวจริงเลยล่ะ
บ่ ละ บ่ละ
<laughs> แต่น้องน่ะสอบบุกบัน
อืม
คือ คนไทยอ่ะสิให้บอกสามีเจ้าของน่ะ ไป เป็นเพื่อนคนไทยน่ะ มันก็บ่มีมากมายเด้อย่างหอมนี่ก็บ่เคยบอกให้คุณแลมโบ้นี่ ต้องไป อยู่เป็นเพื่อนคนไทยเด้อแต่ พี่น้อยนี่เฮ็ดแล้วคุณลุงโทลีนี่เพิ่นก็ คือเป็นพี่ชายที่น่านับถือมากๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องดราม่าจักหน่อยเนาะค่ะ คือว่า คนที่ฮู้จริงนี่อยู่นี่จ้ะแล้วก็ มีมื้อหนึ่งนะที่พี่น้อยโทรไปหาหนูอ่ะหาหอมที่ในเรือนะ
อืม อืม
หอมตัวอยู่ไสนี่
อืม
หนูอยู่เรือฟ้าวขึ้นฟังเด้อ โทรีบอกว่าพายุสิเข้าน่ะนะ
อืม
พอหนูก็โคนยังบ่ทันได้ ขึ้นฟังเรียปีนความปีนหงายหนูว่าพี่น้อยนี่แหละที่ซอยชีวิตหนูคันว่าพี่น้อยบ่บอกโทรีบ่สั่งให้พี่น้อยบอกประกาศหอมปานนี้ก็ อืม
เอาเป็นหยังดอก
มันอันตรายแม่นบ่
แม่นมันอันตราย มัน มันก็ อยู่ในเนาะมันอยู่ในป่าเนาะลมมันแห้ง
จ้ะ ลมมันแห้ง
อืม อืม
แล้วก็ คือว่าคันฟ้าผ่าอีหยังนะแล้วมันก็สิช็อตมาอีหยังน่ะล่ะหนูก็บ่บ่ค่อยรู้นั่นล่ะ
เออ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  อืม
เออแต่คนที่ควรสิบอกก็เขาก็บ่ได้บอกเนาะแต่อันนั้นก็บ่ว่ากันนี่ก็คือที่ผักกาดหอมบอกพี่น้องว่า
อืม
พี่สาวผู้นี้ล่ะ เอ่อซอยชีวิต
นะ
มาหนูก็เว้าให้คุณแลมโบฟังตลอดเลยว่า พี่น้อยกับคุณโทลีเนี่ยเพิ่นมี พระคุณกับฉันมากๆเลยแกอยากพบอยากพ้อมาดนละ
อืม
กะยังน้องพลอยกะ ซอยเหลือต่างๆเนาะแล้วก็ให้ที่พักพิงโอ้เป็นที่ปรึกษาหลายเรื่องหลายเล่าน้องพลอยก็ซอยเหลือน้องมากอย่างคุณพี่ละออข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะที่เป็น
อืม อืมอืม
เอ่อที่เกษียณอายุที่เกษียณราชการจากรัฐสภานั่นก็เป็นผู้ใหญ่ที
อืม่
ที่คอยดูแลน้องเอ่อเกี่ยวกับงานราชการต่างๆเนาะจนได้จดทะเบียนสมรสกับคุณแลมโบนี่ก็เอกสารต่างๆนี่เริ่มต้นมาจากคุณพี
นี่แหละ
ที่ซอยซอยเหลือส่งเรื่องไปทาง ทางเมืองไทยน่ะนะจน
นั่นแหละก็มีแต่คนซอยเฮาล่ะแต่เฮาคือดีทำดีมีแต่ผู้ ละเขาก็มีคนซอยเหลือนั่น
แม่นอันนี้เรื่องจริงค่ะอย่างหนูทำคลิปเนี่ยพี่น้อย
อืมมีคนซอยเออ อืม
หนูก็บ่ได้เก่งเนาะบ่ได้เงินจาก YouTube มาตั้งโดนค่ะ
อืม
จนช่องของแม่ขวัญสวีเดนน่ะ
อืม
ก็มาซอยหนูทั้งๆที่ยังบ่ได้คุยบ่ได้รู้จักกันเป็นทางการเลย
อืม อืมอืมอืม
หนูว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ว่าความดีของเฮาเนี่ยมันสิดึงดูดคนดีๆสิ่งดีๆมามาหาเฮา
แม่น แม่น
คือหนูก็ยึดยึดตรงนี้มาตลอดเนาะอยู่ อยู่กับเมืองนอกเนี่ยพี่สาวผู้เนี่ยฮู้ดี
อืม
คืออยู่เบื้องหลังว่าซั่นเถาะถึงเวลาแล้วผักกาดหอมก็ อยากสิ มาเปิดเผยให้พี่น้องได้เบิ่งว่านี่เรื่องราวที่ผักกาดหอมเว้าไปนะมัน
เนี่ย
มันเป็นเรื่องจริง กว่าที่หนูสิมาถึงมื้อนี้มันบ่ง่ายเลยเนาะพี่น้อยเนาะ
อืม
สิบกว่าปีที่เฮาอยู่นำกันเราเรียนโรงเรียนด้วยกันโรงเรียนเอฟซูฟีนะคะ
ก็หอมจะเรียนเป็นพี่ก็ บ่ได้หยังแล้วซุมื้อนี้เรียนหยุดหยุดเรียนหยุดหยุดอยู่ <laughs> บ่ได้หยังอยู่ปอขี้ไก่คือเก่า
หนู หนูก็ขอบคุณพี่น้อยเนาะเพราะว่าหนูก็
จ้า บ่ต้องขอบคุณดอก
มีพรสวรรค์ด้านความจำ
อืม
หนูบ่ได้เรียนหนังสือทางเมืองไทย
มีพรสวรรค์ทุกอย่างเลยแหละผักกาดหอม เฮ็ดหยังก็มีแต่เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่าง ขนาดบ่ได้เรียนบ่ได้หยังมาแบบคนมีพรสวรรค์อีหลี
จ้าหนูก็ว่าหนูก็
อืม ผู้ใดก็ว่าคือกัน
พรสวรรค์อีหลี
อืมผู้ใดก็ว่า
ขอบคุณหลายๆเอื้อย
อืมอืม เราล่ะมีพรสวรรค์
จ้า
มีทั้งสองล่ะแสวงพร้อมสวรรค์พร้อม
แม่นอยู่จ้าพี่มื้อนี้คือหนูอิ่มสามีเฮ็ดอาหารเช้าให้กินมื้อนี้
แม่นบ่ล่ะ อืม
กินบ่ลงพี่อิ่ม <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิได้
เอาไว้ถ้ากินเขา
เอากาแฟอีกบ่
บ่จ้ะพี่พี่กินบ่หลาย
จ้ะตอนนี้ก็ กำลังดื่มอันน้ำบลูเบอร์รี่นะคะต้มต้มสดสด
อืม แซ่บแซ่บจ้ะ
นี่หนูหนูต้มไว้ให้พี่เอาไป
อืม อืม
ดื่มที่บ้าน
ขอบคุณหลาย
แล้วก็ คุณลุง ที่เมื่อวานนี่พี่โทรมาเนาะว่า
ๆอืม
โทรี่บอกว่ามีบลูเบอร์รี่ที่เก็บไว้
สดๆนะ
สดๆไหม
อืม
คุณโทรี่ขอซื้อ
อืม
หนูกะ คือฝรั่งเนาะหนูกะเว้ากับ คุณเลมโบเว้าตามความจริงนะที่รัก
อืม อืมอืมอืม
คุณโทรี่เขาขอซื้อผลไม้สดจากเรานะ
อืม
คือว่าเฮาอย่างพี่เนี่ยเป็นญาติฝ่ายน้องเนาะ
อืม
แล้วก็เก็บน้ำกันเสียหนูก็จะต้องถามยังใจสามี
อืมอืม
ว่าเขาสิเว้ายังไง
อืม
เขาบอกว่าทำไมต้องซื้อต้องการสักเท่าไหร่เราก็มีตั้งเยอะแยะเงินน่ะ
อืม
มันสำคัญแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความหมาย เงินน่ะมีความหมายแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญไปทุกเรื่อง เออ ผู้ที่มีพระคุณกับ
บ่
ภรรยาของผมก็คือควรจะได้รับตอบแทนด้วยการฟรี
อืม อืมอืม
<laughs> พี่น้องเบิ่งค่ะ
อันไอ้โทรี่เราก็เกรงใจเนาะก็เห็นน้อง
คุณเลมโบ
บ่มีเวลาเข้าป่าก็สิมา อิหยังแล้วว่าเราสิมาเอาซื่อมันบ่คือมันบ่แม่น
นาย คุณ
เราเห็นอันโตแบบ ไปป่าซุมื้ออะ
ไม้ คุณเลมโบกลับบอกว่า ที่รักดีมากเลย พี่น้อยกับโทรี่มาน่ะ
อืม
ที่รักก็จะได้หยุดพักผ่อนเขาอยากให้น้องหยุดพักผ่อนจ้ะดีใจหลาย
แม่ เออพักผ่อนอืม เออ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็บ่ได้ สร้างกระแสดอกเนาะคือว่าเฮาเว้าเรื่องจริงหรือมันมันแน่นพี่น้อยมื้อนี้ก็เป็นน้ำตาแห่งความปิติเด้อพี่น้องขอขอขอบคุณหลายๆนี่ก็คือพี่สาวสุดที่ฮักฮักมากๆค่ะมีพระคุณกับเราน่ะเราต้องตอบแทนพระคุณ
อืม
บ่เคยลืมบุญเอ้ย อะไรนะภาษาอีสานลืมบุญลืมคุณบ่
เออบ่เคยลืบ่เคยลืม
ลืลืมบุญ
คุณลืมบุญนี่แหละ <laughs> บุญคุณ
บุญคุณ <laughs> กะก่อนอื่นกะยังพี่น้อยนี่ก็สิฮู้เนาะว่าหนูกะบ่แม่นคนอีสานแม่นบ่
อืมแต่ก็เก่งนะเว้าได้ทุกภาษานั่นพรสวรรค์อหลีเนี่ยเนี่ยพรสวรรค์นี่เด้ คัก
ขอบคุณ
คักทุกอย่างนี่นี่ คักทุกอย่างเก่งทุกอย่าง
ขอบคุณหลายๆ
เอื้อยนี่บ่ได้เครื่องเสี้ยวขี้เล็บเด้นั่น
โอ้ยพี่น้อย
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
พี่น้อยเกิดมาเป็นคุณนายอีหลีอันนี้คุณนายตัวจริงเด้อ
โอ้ ยสาธุ สาธุ
อ่าอ้าวทักทายไปถึงน้องทางใดล่ะน้องสาวพี่น้อยนะสิเบิ่งอยู่บ่ล่ะ
อ๋อจักเพิ่นสิเบิ่งว่าบ่น้องแจ้น่ะน้องแจ้
เออ เออ
ที่อยู่ลำปางแต่ตอนนี้เพิ่นมาอยู่อุตรดิตถ์ไงเพิ่นอั่น
เอ อ เพิ่นถามว่ายังไดนะว่าถามในเฟซบุ๊กว่า
มาเปิดบ้าน เพิ่นไปถามว่าพี่น้อยพี่น้อยรู้จักคุณผักกาดหอมเหรออ๋อรู้น้องรักพี่ได้นั่นเลย เพราะว่าเพราะว่าไอ้ แกเห็นรูปที่ตัวโลงที่เขาไปกิน
ในเรือกันอ๋ออยู่เรือพี่น้อยไปลงเรือนำเทื่อนึง
ว่าจ้านั่นแหละหนูก็ ดูแกอยู่เด้ติดตามแกชอบวิถีชีวิตแกแกว่าอย่างเงี้ยนะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณจะนักเจ้า
เดี๋ยว
คนเจียงไฮ้เอ่อคน
จ้ะ ลำปาง
เจ้าขอบคุณจะนักเลยเนอะเจ้า
ลำปางเจ้า
ถ้าพออยู่จะได้กะ
เออ
คอมเมนต์เข้ามาตัว <laughs> เจ้า อืม
แต่เพิ่นมาเปิดร้านอยู่อุตรดิตถ์กับญาติเพิ่นน่ะเพิ่นขาย
อืม
กับข้าวอืม
จ้ะ
กับข้าวแซ่บน้องมันก็บอกให้ไปเที่ยวหาอยู่ไปเมืองไทย
อ๋อ
บ่ได้ไปสองสามปีแล้วตั้งแต่โควิดเนาะเฮาก็บ่ได้ไปตั้งแต่โควิด อัน
ดึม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 
บัดนี้คันบ่มีธุระหยังเฮาก็บ่อยากไปเนาะบางที่น่ะไปเมืองไทยนั่น
จ้ะ
นั่งเครื่องก็โดน
แมนอยู่ หนู
บ่หยังดอกการนั่งเครื่อง
แมนอยู่
อืม แบบมันแออัด
หนูนี่ ยังพี่หน่อยนี่ท่อนั่งเครื่องยังหอมนี่ท่อทางนั่งเครื่องท่อทางนั่งรถ เพราะว่าเป็นคนเมารถเมาเครื่องพี่หน่อย แล้วกลับเมืองไทยแต่ละเทือนี่หนูนี่สิยากกว่ากว่าเพื่อน ไปแต่ละเทือเนี่ย คือมันยากอ่ะ
อืมอืม
แม่แม่อยู่กำแพงเพชรเด้อ
อืม
คือคือคือว่าเฮาย้ายมาจากภูเขาแล้วบ้านที่สองอยู่กำแพงเพชรแม่กะเป็นคนกำแพงเพชรตอนนี้นะ
เออ อืม
ลูกชายใหญ่กะ มีครอบครัวอยู่ทางเชียงใหม่
อืม
ตอนนี้ก็ไปไปมามาดูแลย่าอยู่ทางกำแพงเพชรแล้วนุกอะไปซื้อบ้านอยู่พิษณุโลก
อืม
พิษณุโลกก็คือว่า ทำเลมันคล้ายๆที่นี่แหละแล้วพิษณุโลกนี่ก็คือว่าเป็นบ้านของครอบครัวแม่ดอง
อืม
อืม แล้วก็ ลูกชายหน่อยที่เป็นนักร้อง
เออลูกชายหน่อยอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่กรุงเทพ
อืม
อืมก็ได้เมียอยู่ทาง เอ่อ ทางใต้ หลานที่เลี้ยงมาคือลูก
อืม
กะอยู่บ้านหมีลพบุรี
หลานชายแม่นบ่
หลานชายนะน้องน้องแบงน้องแบงน่ะ
อืมอืมอืมใหญ่เป็นบ่าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เป็นบ่าวแล้วมีแฟนแล้วโอ้สิบแปดสิบเก้าแล้วเนาะ
อ๋อ ตอนนั้นเราเห็นแซ่บจริงแล้ว
จ้า นั่นล่ะ เนี่ยคือไปเนี่ย แต่ละเทือนเนี่ยพี่น้อยโอ้ค่าใส่ใจกะ
แม่น
บ่น้อยเลย
ไปคือกันล่ะ
แล้วนี่นี่คุณแลมโบตั้งใจสิไปนำเด้ แก แกดึงเอาเวลาอัน semester
พาเราไปนำซะไปให้เรา
semester มาใส่ แปดมือเก็บบลูเบอร์รี่ซอยน้อง
อืม
แล้วแกก็เก็บเอาเวลา semester เวลาอันหยุดพักฤดูร้อนของแกน่ะตั้งใจว่าเฮาสิกลับก่อน ในช่วงปีใหม่อีหยังเนี่ยคือตั้งใจมาหลายเทื่อแล้วพี่น้อย
อืมอืม
แล้ว สมัยก่อนพี่หน่อยก็ฮู้เนาะหนูนี่สิเป็นคน support ฝรั่งเอง
อืม
อ่าซื้อตั๋วเครื่องบินให้เพิ่น
เออเออเออ
ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้ก็คือคุณลำโบนะมาดูแลหนู
นั่นล่ะ
แต่ต่างคนต่างอันนี้น่ะล่ะบัดลูกลูกชายหมู่บ้านนี่ลูกชายใหญ่แม่อยากให้แม่มาเมืองไทยนะ
เออ อืม
คิดถึง เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านตามความฝันที่น้องอยากได้น่ะลูกก็เฮ็ดเองเป็นบันไดเป็นในสวนอะไร
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มีสระปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเฮ็ดยังคือแม่เฮ็ด
อืมอืมอืม
เออถ้ามันมีปัญหาเรื่องเครื่องบินลูกว่า ผมจะ จ่ายค่าเครื่องบินให้แม่นะอันนี้ก็คือความ
อืม
ฮักที่ลูกมีอยากให้กับหนูกะมาเว้าให้พ่อฝรั่งฟังแต่เขาก็บ่ได้อันนี้ดอก
แม่นเออคิดฮอดอืม อืม อืม
เขาเขาก็บอกว่าก็ขอบคุณลูกแต่ว่าผมคงไม่ให้ทำอย่างนั้นแล้วก็มันสิไปเอาเครื่องบินจากลูกได้ยังไงล่ะสามีก็สุดสุดสิน่ารักปานนี้เนาะอืม
อืม เออเออ เออ เออเออ
บ่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินก็ยืมเฒ่าแก่เหนียวนี่ละ
<laughs>
อ่า
มีโพดผักกาดหอมนั่นน่ะตอนนี้
จ้า
อีหยังมันก็นี่แล้วดีขึ้นเฮา
จ้า
ผ่านมาก็สร้างมันตอนนี้คือเฮามีความสุขเฮามีหยัง
แม่น จ้า แม่น
เฮาดีดีใจนำน้อง
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยมื้อนี้ก็สิไหว้หลายเทื่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อมัน
เออดีใจ เออ <laughs> ดีใจนำน้องสาวไงเพราะว่าอั่น
มัน
เฮาก็รู้เนาะอีหยังเป็นหยังมาจั่งใดซี้น่ะพอมารู้ว่าเออเอ้ยแฟนก็น่ารักเขาก็รักเขาก็หยังซี้นะมันอบอุ่นมันหยังซี้นะ
จ้าพี่
มันก็นั่นแหละ ก็เบิดห่วงจักหน่อย
จ้า
อืม
ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆเลย
เออก็ซอยกันไปเนาะคนเฮาคนไทยนำกันมาอยู่แม่นบ่ล่ะ
มัน
ฮักกันมันดี
แม่นอยู่จ้ะอันนี้
อย่าสุมาอิหยัง
อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ
เออ อย่าสุมาอิหยังกันเถาะคนไทยมาอยู่ต่างแดน
แม่นจ้ะ
ต่างคนต่างไกลบ้านมาแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
เฮาฮักเฮาหอมกัน
ฟังเอาเด้อพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย
เออ อืม
ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันละแม่นจ้ะนี่
แม่น ไผซังก็ช่างเฮาก็อยู่ของเฮาไป
เออ แม่นอยู่
อืม
พี่น้อยนี่สิฮู้ดีว่าไอ้หอมน่ะมันโลกส่วนตัวสูง
แม่นโลกส่วนตัวสูงบ่ค่อยอยากนี่ผู้ใดผู้ไป
สันโดษ ฟังเด้อพี่น้อง
สิไป หาเขาจั่งซี้เฮาสิอยากพาน้องพานุ่งมาหาเขาก็บ่กล้าพามา
อืม
เพราะว่าเฮารู้ว่าเขาเป็นคนจั่งใดจั่งซี้นะแต่เขาก็บ่ได้ปิดกั้นดอกแต่เราเป็นคนมีโลกส่วนตัวของเรา
อืมนี่พี่น้อย บ่ผิดกัน แต่ทุกคนก็มาหาหนู
แม่นอืมอืม
ทุกคนนี่มาเบิดเด้หมู่บ้านน่ะมาหาเบิดทั้งเย็บผ้าทั้งนวดทั้งซื้อผลไม้รากไม้เนาะมามาทุกคนแต่ว่าตัวหอมเองเนี่ยบ่ไปหาไผคือเฮาฮู้ว่าเฮาอยู่ในสถานะแบบใดนะ
อืม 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 อืม
มีพี่น้อยน่ะล่ะสิฮู้ หนูสิเว้าอีกเรื่องนึงพี่น้อยที่มื้อที่หนูขี่มอเตอร์ไซค์ไปถามพี่น้อยแล้วฝนตกเซาะเซาะๆน่ะนะไปถามพี่น้อยว่าพี่น้อยเห็นปลาบักลิงง่อนอยู่หม่องใดน่ะ
เออเออ เออ
พี่น้อยกอดห้องไห้หอมเอ้ยตัวอย่าเฮ็ดถึงปานนี้เถอะเอ้ยละ
เออ
เอ้ยฮู้ว่าตัวเฮ็ดได้แล้วได้เงินหลาย เอ้ยลิโตนตัวเด้ว่าซั่น
อืม ฝนตก
ฝนก็ตก ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาปลาหมังไม้ที่พี่น้อยบอกว่าเห็นหลาย
อืม อืม
หอมกะฮ้องไห้เนาะฝนกะสะน้ำตามันไหลออกมามันตื้นตันใจพี่น้อง
เออ ฝนตกก็ยังง้อมง้อมง้อมอยู่ผู้เดียวนั่นน่ะ
อืมแม่น
นี่มันนี่อืม
แม่นอยู่ นั่นล่ะพี่น้อยบอก
เอา
บางเทื่อไปเก็บหมากไม้พี่น้อยว่าหอมตัวมากินข้าวสวยนำเอื้อยนี่เด้อปลาหมากไม้มันก็อยู่ใกล้บ้านพี่น้อยเนาะ
อืมอืม
เพิ่นเฮ็ดกุ้งตัวบักใหญ่ยำวุ้นเส้นวุ้นเส้นให้น้องกินนะพี่น้อยกับฟงกาแฟก็เป็นอันแนวที่เขากดปุบปับปุบปับเนาะเฮาก็บ่เคยกินดอกพี่น้อยนี่มีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
อืม เหรอ
เพิ่นวาสนาดี
อืม
น้องกะวาสนาได้ส่ำส่ำนี่ล่ะมันไปคนละสายพี่น้องนี่พี่น้อยนี่เพื่อนฝูงพี่น้อยสิ
อือ
ไฮโซแบบว่าคน
กับ
มี มีอยู่มีกินทั้งนั้นแหละ
ก็บ่ล่ะก็ธรรมดานี่ล่ะเฮาก็บ่เออ
แต่น้องว่าบ่ธรรมดาสำหรับน้องอืม
เฮาก็บ่ได้ถือว่าเฮาอิหยังดอกก็พออยู่พอกินเนาะอยู่แบบมีความสุข
แม่นอยู่พี่อันนี้
อืม แบบมันก็คนละวิถีชีวิตไผเนาะคนละทาง
จ้ะ
หมอมก็มีความสุขของหอมอีกแบบหนึ่ง
จ้ะ
พี่ก็มีความสุขของพี่อีกแบบหนึ่งคือพี่บ่มักเข้าป่า
เออ <laughs> เนี่ยที่บอกพี่น้องว่าพี่น้อยเนี่ยบ่มักปลาบ่มัก สมบุกสมบันคือคือออมเนี่ยบ่มัก
อือ หอมเขาก็ขยันเขาเก่งเขาเอาทุกอย่างไงจึงได้มีมื้อนี้ แม่นบ่ล่ะ
จ้ะแม่นอยู่จ้ะ
ผ่าน มรสุมผ่านหยังมา ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วซุมื้อนี้มีแต่แนวดีๆมีแต่เขามาหาเรามีแต่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแหละ
สา
อืม
ธุ
นั่นแหละ พี่ก็ บ่ได้เป็นห่วงหลายแล้วคือแต่กี้อืมก็เว้ากับ อ้ายโทลี่อยู่
จ้ะ
ว่าอั่นมันลี่เขาอันนั้นอันนี้ เขาว่าเออเขาสำบายแล้วเพราะว่าแฟนเขาก็ฮัก เราก็ใจดีเนาะอืม
ใจดีหลายพี่น้อยหนูบ่คิดว่าหนูสิมีโมเมนต์นี้
ใจดี อืม
หนูบ่เคยคิดว่าแกสิ
นั่นแหละ
ดีหรือแบบว่า คือ ชีวิตเฮาเนี่ยมันหลอนกับความรักอยู่แล้ว
แม่
มันหลอนมันหลอกเฮาว่ามันสิเป็นแท้บ่เพราะว่าสิ่งที่เฮาสัมผัสมาน่ะ
อืม
มันมันบ่บ่ให้เฮา ไว้ใจได้เลยว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงไหม
เฮาฝังใจหาลางเทื่อ
แม่นอยู่จ้ะ
ถ้าเฮาปลดปล่อย มันก็
จ้ะ
นี่มันก็เป็นไปตามคนเฮามันก็ต้องมีช่วงจังหวะชีวิต อุปสรรคมันมีทุกคนแหละ
แม่น
บ่แม่นว่าบ่มีนอกจากสิน้อยสิมากเนาะอุปสรรค
หนู จ้ะพี่น้อย
แต่ตอนนี้สำบายแล้วแหละมีความสุข
จ้ะ
ต้องไปคิดหยังพาเราไปเที่ยวเมืองไทย
ตามอัสภาพ จ้ะแกก็อยากไปหนูก็บอกว่า
อืม <coughs> พาเพิ่นไปอืม
อยากไปก่อนพี่น้อยหนูน่ะพ่อแกบอกว่าแกอยากสิหยุดในช่วงซัมเมอร์อหย่างนี้ล่ะ
เออเออ
หนูบอกว่าก็ดีเลยคุณอยู่บ้านนะดูแลหมาแมว เอ่ออย่างน่ะสันก็สิได้ไปเมืองไทยแกบอกว่าที่รักใจดำขนาดนั้นเลยเหรอแกว่านะ
อืม เออ เออ
แกบอกว่าที่ผมดึงเอาเวลา อ่า summer มาแปดวันแล้วก็ลาป่วยอีกเด้
อืมอืม
ลาป่วยอีกเออเอามาเพื่อเก็บผลไม้
อืม
ก็เพราะว่าผมอยากจะอยู่กับคุณเออและก็จะได้เป็นเพื่อนเก็บผลไม้ว่าซั่นอืมหนูก็เลย
อืม อืม
ไปบ่ลงเลย
หาบ่ได้แล้วผู้ชายแบบนี้เฮาสิบ่ปล่อยเพิ่นไว้ ผู้เดียวบ่ได้ดอก
แมน
ไปนำกันนั่นล่ะอืม
นี่พี่น้อย พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักจ้ะพี่น้อยใจดีเอาอันนี้อีหยังเนี่ยพี่น้อย
ไวน์แดง
ไวน์แดงมาฝากน้องเขย
น้องเขยบ่เซาดื่มเดี๋ยวน้องสาวสิจัด
เออน้องสาวจัดปีนความปีนไงน้องกับบ่ดื่มคือกันบัดนี้เอาไวน์แดงมาแลกน้ำบลูเบอร์รี่จ้ะ
สีเดียวกัน
สีเดียวกันแก้วนี่ เอาไว้ดื่มย่ำเลียดล่มอยากเนาะ
อืม
น้องก็สิบ่ปีนความปีนหงาย
ยามอัน
<laughs> ต่างคนต่างบ่ดื่มแต่ก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้า
ยาม ยามลูกชาย มามาหยังสินะ เฮาก็บ่กินเออเออ
เก็บไว้นี่ล่ะหนูสิเก็บไว้ นี่ล่ะอืมก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่
จ้า
พี่สาวที่น่ารักของน้อง เอาถังเย็นมานำบ่ล่ะ
เออบ่ละเอาถุงเอาเป็น
อีหยัง
กระตาคือคือกระตาใส่เย็นแหละ
เออ
น้อยๆมานี่
เดี๋ยว
แต่
อ่ะมื้อนี้ผักกาดหอมสิเฮ็ดสองคลิปเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ายังบ่ได้พ้อพี่อ้ายเนาะคุณโทรี่กับคุณแลมโบ้ทักทายเขา
อืม อืมแล้วก็ไปย่าง
ไปเบิ่งหัวเบิ่งสวน
เออข้างนอก
อ่า นี่ก็สิมีอู้แนวฝากแนวตอนพี่อยู่หลายอย่าง
เอออย่าหลายเถอะ
หลายอย่างจ้ะแล้วค่อยว่ากันคลิปนี้เดี๋ยวผักกาดหอมกับพี่น้อยก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะพาพี่สาวที่น่ารักมาทักทาย
อืม จ้า
เอฟ ซี ที่น่ารักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ให้ใส่กันเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อเป็นน้ำตาแห่งความสุขอืมให้หอมได้ ได้ระบายออกมาแน่จ้ะ ก็ เดี๋ยวพ้อกันคลิปถัดไปเฮาก็มีแนวอยู่แนวกินตอนอยู่
อืม
คือฮู้ว่าพี่สาวท่านเนี่ยชอบ น้ำยาขนมจีนที่น้ำไม่ข้นมากนะคะน้องก็เฮ็ดไว้รอแล้ว
อืม
ขนมจีนเดี๋ยวเฮาต้มแล้วก็ได้กินร้อนๆเนาะ
อืม
แล้วก็ชอบซุปหน่อไม้ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนที่พี่ชอบนี่ก็คือที่น้องตำแตงแบบตำไทยอ่ะสมัยก่อนแต่มื้อนี้บักแตง
อืม บ่เอาละตำแตง
ตำหนูมีแตงความยาวสี่สิบสามเซนติเมตรพี่น้อย
ว่า
หนูหาโคกตำบ่ได้ละตอนนี้ <laughs> อ่าอ่า น้ำตตลกก็มีน้ำตาจ้ะวันนี้จ้ะก็ เอาไว้พ้อกันในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องสิได้เว้านัวหัวม่วนได้มีหยังซุ่มพี่สาวกับพี่อ้ายกินเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะอย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนอ่ะพี่น้อย ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า